วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย วันที่ 16 กันยายน 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์อัตราการปรุงเมนูของตัวดับขนมไทยนะครับ 2568 16 กันยายนนะครับ รวมทั้งหมด 17 เมนูนะครับในวันนี้ ก็เข้าสู่ชุดเมนูที่ 1 ของเมนูชุดอาจารย์ ดับเฉพาะ 10 ใต้คงที่นะครับ โดยสถิติอัตราการปรุงเครื่องปรุงในวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา จะเป็นชุดดับคงที่ 10 ใต้ 1 กับ 7 นะครับ ใช้มาตลอด ดับ 1 กับ 7 ออก 3 1 10 ออก 3 ผ่าน ส่วนวันที่ 16 กันยายน อาจารย์ได้อัตราการตวงเครื่องปรุงเมนูที่ 1 ออกมาได้ดับเฉพาะ 10 ใต้คงที่ 1 กับ 7 1 กับ 7 นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาสำหรับเมนูที่ 1 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 2 จะเป็นเมนูของอาจารย์เรียกฉันว่านางพญานะครับ จะเป็นชุดอัตราการปรุงเครื่องปรุงดับ110หน่วยเหนือ โดยสถิตินะครับ1 กันยายน ดับ110หน่วยเหนือ 1 ออก 3 5 6 ผ่าน ส่วน 16 กันยายน เมนูของอาจารย์เรียกฉันว่านางพญา วิเคราะห์อัตราการปรุงเครื่องปรุงดับออกมาได้ดับ110หน่วยเหนือ 0 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 2 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของอาจารย์ดาว จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงเครื่องปรุงดับร้อยเหนือ 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ อัตราการปรุงในวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ดับร้อยเหนือ 121 ออก 356 ร้อยออก 3 ผ่านนะครับ สำหรับวันที่ 16 กันยายน เมนูของอาจารย์ดาวได้ตวงอัตราการปรุงดับร้อยเหนือ 521 521 นะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูที่ 3 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 4 จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุด ดับใต้ตัวตรงอาจารย์คงกระพันนะครับ โดยสถิติการปรุงเครื่องปรุงในวันที่ 1 กันยายนอัตราการปรุงดับ 22 28 33 35 39 44 45 53 54 55 56 65 66 82 88 93 99 ผลออก 31 ผ่าน ส่วนอัตราการปรุงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 4 ในวันที่ 16 กันยายน อาจารย์คงกระพันได้วิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ตัวตรง 0004 33 34 40 43 44 45 48 54 55 66 68 84 86 แล้วก็ 88 นะครับ นี่ก็จะเป็นอัตราการตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 4 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 5 จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุด ดับใต้ทุกหลักนะครับ อัตราการตวงเครื่องปรุงในวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาดับ 8 ออก 31 ผ่านนะครับ สำหรับวันที่ 16 กันยายนท่านอาจารย์วิเคราะห์อัตราการปรุงเครื่องปรุงดับใต้ทุกหลัก ดับ 6 นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาอัตราการปรุงเพื่อคัดสรรเมนูออกมาสำหรับเมนูที่ 5 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 6 จะเป็นเมนูของอาจารย์ pimmy โดยชุดนี้จะเป็นชุดอัตราการตวงเครื่องปรุงชุดน้องแมวนะครับ ดับ110หน่วยเหนือ เป็นแมวสีส้มนะครับ โดยอัตราการตวงเครื่องปรุงในวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาดับ 1 ออก 356 ผ่านนะครับ สำหรับวันที่ 16 กันยายนท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการตวงเครื่องปรุงเมนูที่ 6 ออกมาได้ดับ110หน่วยเหนือ 2 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 6 เพื่อไปนำไปรังสรรค์เมนูออกมาในวันที่ 16 กันยายน 68 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 7 จะเป็นเมนูของอาจารย์ pimmy อีกหนึ่งชุดชุดดอกกุหลาบสีม่วง โดยชุดนี้อัตราการตวงเครื่องปรุงก็วิเคราะห์ออกมาให้ได้ดับใต้ทุกหลัก โดยอัตราในวันที่ 1 กันยายน ดับ 1 ออก 31 หลุดโอกาสที่จะกลับมาเดินดีอยู่สูงนะครับ 95% ที่จะกลับมาเดินดีในวันที่ 16 กันยายน อัตราการตวงเครื่องปรุงเมนูที่ 7 16 กันยายน ดับใต้ทุกหลักดับ 8 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 7 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 8 จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดดับใต้ตัวตรงนะครับ โดยชุดนี้สถิติก็ยังถือว่ายังเดินดีสำหรับอัตราการตวงเครื่องปรุงในแต่ละครั้ง โดยล่าสุดสถิติ 1 กันยายน อัตราการตวงเครื่องปรุงดับใต้ตัวตรง 08172635 4453 6271 80 แล้วก็ 99 ออก 31 ผ่านนะครับ ส่วน 16 กันยายน อาจารย์นาคิโนนะครับ เมนูท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการตวงเครื่องปรุงดับใต้ตัวตรง ดังนี้ 05142332 4150 6978 87 และก็ 96 ก็จะเป็นอัตราการตวงเครื่องปรุงเมนูที่ 8 เพื่อนำไปคัดสรรออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 9 จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรัก ชุดดับเฉพาะร้อยเหนือ 10 กับหน่วยไม่เกี่ยว โดยสถิติอัตราการตวงเครื่องปรุง 1 กันยายนที่ผ่านมาดับ106 ออก 356 ร้อยออก 3 ผ่าน ส่วน 16 กันยายน ท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการตวงเครื่องปรุงดับร้อยเหนือ 3 10 กับหน่วยไม่เกี่ยว ในเมนูที่ 9 เพื่อนำไปรังสรรค์เมนูสำหรับ 16 กันยายน 68 ออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 10 จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดดับเฉพาะหน่วยเหนือนะครับ โดยสถิติครั้งก่อนนะครับ ดับหน่วยเหนือ 7 ออก 356 หน่วยออก 6 ผ่านสำหรับ 16 กันยายนท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการตวงเครื่องปรุงดับเฉพาะหน่วยเหนือ 8 10 กับร้อยไม่เกี่ยวนะครับสำหรับชุดนี้เมนูที่ 10 ก็พิจารณาอัตราการตวงเครื่องปรุงต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 11 จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักนะครับ ในชุดน้องอ่างนะครับ จะเป็นชุดดับเฉพาะหน่วยเหนือ โดยสถิติครั้งก่อนนะครับ 1 กันยายนดับหน่วยเหนือ 0 นะครับ ออก 356 หน่วยออก 6 ผ่าน ส่วน 16 กันยายน ท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 11 ออกมา ในชุดน้องอ่างดับเฉพาะหน่วยเหนือ 0 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 11 เพื่อนำไปพิจารณาและรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 12 จะเป็นเมนูของอาจารย์ไผ่สีทอง โดยชุดนี้จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการตวงเครื่องปรุงดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ ร้อยไม่เกี่ยวนะครับ โดยสถิตินะครับใน 1 กันยายนที่ผ่านมาดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 6 ออก 56 หน่วยออก 6 ก็ถือว่าหลุดนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังติดตามสำหรับอัตราการวิเคราะห์การตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 12 ของอาจารย์ใบไผ่สีทอง 16 กันยายนได้ดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 2 ร้อยไม่เกี่ยวนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 12 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 13 จะเป็นเมนูของอาจารย์ใบไผ่สีทองอีกหนึ่งชุด โดยชุดนี้ท่านอาจารย์ก็จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการตวงเครื่องปรุงดับใต้ทุกหลักนะครับ ในสถิติครั้งก่อน 1 กันยายน ดับใต้ 1 ออก 31 หลุดนะครับ โอกาสที่จะกลับมาเดินดีก็อยู่สูง 90% สำหรับเมนูที่ 13 16 กันยายน ท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการตวงเครื่องปรุงดับใต้ทุกหลักดับ 6 ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 14 จะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเม็ดทราย จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการตวงเครื่องปรุงดับคู่ใต้ แล้วก็จะเป็นชุดดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรง ในครั้งก่อนนะครับ ดับคู่ใต้ดับ 92 99 29 ออก 31 ผ่านสำหรับวันที่ 16 กันยายน ดับคู่ใต้อัตราการตวงเครื่องปรุงดับ 01 10 09 90 19 91 นะครับ แล้วก็ในส่วนดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรง ครั้งก่อนดับเหนือออก 56 ผ่านนะครับ เพราะว่าดับเฉพาะตัวตรง ส่วนดับใต้ก็ดับผ่านออก 31 สำหรับอัตราการตวงเครื่องปรุงในวันที่ 16 กันยายน 68 เมนูที่ 14 ของอาจารย์ดังแม่ทราย ดับใต้ตัวตรง คัดสรร คัดเลือกออกมานะครับได้ชุดเครื่องปรุงดับใต้ตัวตรง 3140 5968 7786 9504 13 แล้วก็ 22 ในส่วนอัตราดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ 5669 7285 9801 1427 30 แล้วก็ 43 ก็จะเป็นเมนูที่ 14 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 15 จะเป็นเมนูของอาจารย์เส้นหมี่ จะเป็นชุดดับใต้ตัวตรงบวกกลับนะครับ โดยอัตราชุดการปรุงในวันที่ 1 กันยายนดับ 08 80 1771 2662 3553 44 แล้วก็ 99 ออก 31 ผ่าน ส่วน 16 กันยายนอาจารย์เส้นหมี่ได้วิเคราะห์ออกมาอัตราการตวงเครื่องปรุงได้ชุดเครื่องปรุงดับใต้ตัวตรงบวกกลับก็จะมีดับ 00 19 91 28 82 37 73 4664 แล้วก็ 55 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 15 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 16 จะเป็นเมนูของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ จะเป็นชุดดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรง โดยอัตราการตวงเครื่องปรุงในครั้งก่อนนะครับ 1 กันยายน ดับเหนือตัวตรง ดับตั้งแต่ 09 ถึง 99 ออก 56 ผ่าน ดับใต้ตัวตรง ดับตั้งแต่ 80 ถึง 89 ออก 31 ผ่าน ส่วน 16 กันยายน อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ได้วิเคราะห์อัตราชุดการตวงเครื่องปรุงออกมาได้ดับเหนือตัวตรง 0616 2636 4656 66 66 67 68 69 นะครับ แล้วก็ชุดดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับ 80 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูที่ 16 เพื่อนำไปรังสรรค์เมนูออกมาสำหรับ 16 กันยายน 68 นะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับ เมนูที่ 17 จะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์จะเป็นชุดดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว อัตราชุดการปรุงในวันที่ 1 กันยายนดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 8 ออก 56 ผ่านนะครับ ส่วน 16 กันยายนชุดการปรุงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ 17 อาจารย์สตางค์ดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 1 นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ทั้ง 17 เมนูนะครับในวันนี้ก็นำมาเสนอเพื่อนำไปรังสรรค์ และคัดเลือกออกมาสำหรับวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังและขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาในการวิเคราะห์ระดับขนบไทย 16 กันยายน 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ